Oh, where have I been? Stupid silence. You've been standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only
ว่าไงแสงโสม กินลงไปกินปลาเลย อะไรนู่นปลาอยู่ข้างล่างนู่น ลงลำไรลำไย เม็ดมันบ่เกิด
มันฮ้อนนี่เปียกนี่มากคักขนาดนี้ เล่นน้ำมากก็ยังนี่ อย่าไปว่ามันย่านน้ำได้แสงอ่ะ
บ่มันบ่ย่านน้ำเด้อมันยาง
บ่ได้ย่านได้ไปเล่นน้ำเขาขอเสืออยู่ <laughs> เปียกมันหยอดแล้วมันเห็ดอ่ะ โดดใส่สายยางหมดแล้วมันเห็ดอ่ะ
แมวตามรักมันย่านน้ำก็ยังบ่ย่านเลย
บ่ย่านนะเห็ดมัน
มันยางขามคลองอยู่ ยางลุยน้ำ
สลัดยิกยิกยิกแหล่ๆคันเปียกเบิดละเศร้าบ่สลัดซ้ำมัน
แอนตกบวกแล้วนั่นไปบ่ได้แล้วนั่น มันหนักอ่ะตกหลุมแล้ว งานงอกงานงอกอีกแล้ว มันหนักอ่ะมันหนักอ่ะ ลงแล้วลงแล้วต้องเอาหิน เอาแนว มันหนัก มันหนักเสา โอ้ ก็ดินไม่แน่นฝนมันตก โอ้ยยังไม่เปิดปีนี้ ซุ้มก็ยังไม่ทำเลย
เจ๊มาทำอะไรทำเพิงเรื่องคนนั่ง
ไหน
เนี่ย
เสารั้ว
โอ้มันใหญ่อย่างนี้นะ
ว่ามีหน้าแปดคือหน้าแปดนะยังไม่ล่ม
ครับลุงสั่งนะ
มันลงลึกแล้วน่ะ
จะเป็นเนี่ย ลบไปเลย รถก็เสียอีก
นะ
รถกระบะไอ้ที่ไม่โคก็เสียอีกเลย
โอ้ เอา
พอเราพูดมากก็ลมอีกอ่ะเนี่ย
อ๋อกูเหยียบนอกกล้วยกูบ่ทีนี้ บ่ไปปลูกวะ
แค่
บ่
เปรี้ยว หวาน
เนี่ยมันมาซอยกันดันบ่ มันต้องเอาหยังไป ห้องใต้นะ
ถ้ารถนี้มันเบียดก็คือก็ได้
เช้านี้ก็มาอัปเดตต่อพี่น้องค่ะ สวัสดีเอฟซีทั่วโลกเด้อเช้านี้ก็ มาย่างเลาะ หัวเลาะสวนคือเก่าล่ะพี่น้อง มาถ่ายเบิ่งว่าแมคโครเขาเฮ็ดฮอดไสแล้วเนาะ แต่งทางเขาพี่น้องคะปรับหน้าดิน ปรับหน้าดินมองนี่เนาะ เก็บอุ้ย ดีนะเมื่อวานฝนบ่ตกค่ำ แต่ว่ารถส่งของติดค่ะรถแมคโครก็โต๊ะคล้อง <laughs> นี่ มึง ห้อยดินมันยังบ่ทันแน่นเนาะ นี่ต้องปรับนี่อีก ปรับทางขึ้น เบิ่งนึงปรับดินแล้ว หน้าดิน มันปรับอีกโอ้เบิ่งแมคโคร สำรวจ เราก็อัปเดต อันนี้ก็ต้องเอาออกครับพี่น้องค่ะ ประมาณไหนเนาะ แต่ละมือแต่ละเว้น กองทรายบอกให้ย้ายบ่ย้ายนั่นก็ค่างาน แมคโครก็ปรับ บ่ได้เนาะ ค่ากองทราย พอเป็นเสียดาย เพราะว่ามันเอาผสมนั่นได้เนาะ นี่ ก็ต้องเก็บพวกนี้ พวกนี้ออกนี้เนาะมันบ่งาม มันไม่สวยไม่งามล่ะพี่น้องเอ้ยทางนี้ล่ะนี่มันยุ่งยากนี่สร้าง ก็บ่อยากเฮ็ด มันยากมันติด อันนี้ล่ะนี่ ติดอันต้นซากเพิ่นมันติดแดนเลยเนาะ นี่ล่ะ ช่างเขาก็สิเฮ็ดงานนะยากเด้มันหัวมันติดกับต้นซากเลย มันสิ เฮ็ดจั่งได้เนี่ยผู้ใดเขาสิรับเหมา เนาะ ว่านะบ่ พี่น้องเอ้ย นี่ซื้อเสามาแล้วเนี่ย มาหาคนงานมาเฮ็ดให้ ซื้อเสาทั้งเบิดนี่ก็ อยู่ประมาณ 14,000 14,000เนาะพี่น้องคะ เสา จักค่าหยังแน่เนี่ยแต่เสาต้นหนึ่งต้นละ800 600หยังแต่กี่400นี่ เนาะ หอดบ่ยาวปานใดเพราะว่าทางนี้มันเลิกไหมพี่น้องนี่ ทางเบิด พู้นน่ะ เอาเฮ็ดทาง เอาดินมากองไว้นี่เฮ็ดทางก็สิปักเสา จากสุดพื้นที่เนาะโอ้ยมั่วบ่มั่วเนาะ จากพื้นที่ เพื่อเอาไมโครหน่อยขุดแล้วก็สิเอาเสาฝังไว้ก่อนเนาะ เทข้าน้ำบ่ได้ดอกพี่น้องคะเฮ็ดได้นี่ ฝังเสาไว้ก่อนเที่ยวนี้มาเที่ยวนี้เนาะพี่น้อง ย่างบ่ได้เด่นย่างติดเด่นพี่น้องเหนียว ดิน เราก็อัปเดตปลาก็หิวค่ะนี่เห็นคนย่างเพิ่นโบ้ยสวดสวดเพิ่นเบิ่งแต่กี้อยู่ฟังพุ่นเนาะ ฟังพุ่นมันก็ไปพุ่นมาทางพี่มันก็ ว่ายน้ำมาทางพี่แหละพี่น้องค่ะพอเพิ่นบ่ทันได้มาให้อาหารปลาเนาะ เนี่ยผักบุ้งเพิ่นก็ตัดเป็นช่วงเป็นช่วงเนาะตัดแล้วก็ให้ ให้ปลากิน ปลามักหลายผักบุ้งพี่น้องคะ ผักบุ้ง เพิ่นก็ตัดเป็นช่วงเป็นช่วงแล้วมันก็แตกใหม่แตกใหม่ปลูกใหม่ไว้นำพี่น้องคะ เนาะ ปลูก อันคันว่าต้นบัวก็จักสิรอดบ่รอดเนาะซื้อมา กระถางละ100เอามาปลูกให้มันได้แตกลงน้ำเนาะ ย่านแตะปลาแหบเบิดก่อนละพี่น้องเบิ่ง เดี๋ยวอันสิมาอัปเดตมี FC ถามมา โซลาร์เซลล์มันคืออีหยังว่าซั่นว่ามันก็คืออีหยังล่ะพี่น้องผู้ใดที่บ่ฮู้บ่โซลาร์เซลล์ก็คือ การติดตั้งโซลาร์เซลล์แผงโซลาร์เซลล์เนาะคือ ดูดอัน ไฟจาก แสงพระอาทิตย์ จากแสงพระอาทิตย์ นี่แผงของเขา อันนั้นก็เครื่องอันปั่นไฟเครื่องปั่นไฟปั่นน้ำเนาะ อยู่ในตัวในเซตเดียวกัน นี่อันนี้คือแผงของโซลาร์เซลล์เนาะ ที่มันดูดอันแสงพระอาทิตย์เนาะ อันผู้ใดบ่ทันหูก็เลยเนาะโอ้เงือดหลายมี FC ถามมามันคืออะไรแผงอันนี้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์เด้อ FC เอ้ย นี่แผงโซลาร์เซลล์มันสิดูดแสงพอมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาเนาะมันก็สิปั่นไฟค่ะมันก็สิดูดแสงพระอาทิตย์นี่แหละค่ะลงมาแล้วก็ลงมานี่เนาะลงมานี่มันก็เครื่องมันก็สิปั่นเนาะปั่นน้ำเนาะดูดน้ำมา ขึ้นท่อนี่ลงบ่อค่ะพี่น้องคะนะ น้ำก็ไหลตุ่ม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 เลยเนาะเข้าใจตามนี้เด้อ กะบ่ถนัดเรื่องบรรยายปานใดเนาะ กะ ประมาณนี้ล่ะเนี่ยนี่คือแผงโซลาร์เซลล์เด้อ FC อันนี้แผงของเขาเนาะแผงของเขาซื้อมาติดตั้ง4แผง เป็นชุดของเขาเนาะก็มีเครื่อง ปั่นดูดน้ำเนาะอันนั้นคือแผงติดตั้ง ไฟเนาะพ่อเพิ่นได้ล็อกไปพ่อเพิ่นลืมล็อกได้นี่เนาะโอ้ผู้เฒ่าลืมล็อกค่ะพี่น้องคะนี่เห็นบ่ ประมาณนี้มันก็ขึ้นแล้วเนาะ ว่าแม่ง อย่าง1,900 กว่าเนาะความ อันนั้นมัน ความแรง ความร้อนของอากาศบ่มันดูดมา จ้ะ อันนี้เพิ่นบ่ได้ล็อกนี่นี่เห็นบ่นี่ สายไฟเนาะมัน คือแผงนี่ตัวรับแสงพระอาทิตย์เนาะ แผงรับแสงพระอาทิตย์นี่มันจะดูดมาแล้วก็ดูดไฟเข้ามานี่มานี่มานี่เนาะปั่นน้ำเนาะ นี่ประมาณนี้เด้อพี่น้อง FC เอ้ย เงือดเอา นี่สี่แผง แต่ว่าบ่มีโตมัน บางอย่าง บางชุดเขาสิมีโตเก็บไฟนำเนาะแต่ว่าอันนี้บ่มีโตเก็บไฟเด้อ คือกันแสงพระอาทิตย์ดับก็คือบ่มีไฟ เข้าใจตามนั้นเนาะ มาน้ำบ่ เอา นี่มื้อนี้ก็สิบรรยายให้ฟังเนาะมี FC ถามมาเนาะ ก็รอรับฟังรับชมเอาเด้อในคลิปนี้เนาะ น้ำเสานี่มื้อนี้วันที่เท่าไรล่ะ มื้อนี้วันที่เท่าไรก็ซ้ำเนาะเดือนกรกฎาคมนี่ล่ะพี่น้องคะวันอาทิตย์ ต้นเดือนเนาะ วันอาทิตย์ต้นเดือนของกรกฎาคมเนาะค่ะ จำไม่ได้วันที่5วันที่5วันที่6แล้วล่ะ ประมาณนี้ล่ะวันที่4จำไม่ได้เด้อ <laughs> บ่ได้เบิ่งปฏิทิน <laughs> แต่มือแต่เว้นเนาะ นี่เบิ่งบ่ดินมันก็บ่ทันแน่นดีเนาะมันก็ลุบขันรถหนักๆเนี่ยมันก็ตกหลุมบึบ ย้ายต้นบักพร้าวกับอัน ต้นบักสมโอฮึอีหยัง เอามาไว้ทั้งนี้เพราะว่าอันมองนี่กาว่าที่ อันยกบ้านหลังน้อยๆอัน ยื่นออกไปทั้งบ่อปลานี่ล่ะพี่น้องคะไว้นั่งเล่นเนาะ ประมาณนี้นะ เอา บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาอีกเด้อ <laughs> คอมเมนต์มาอีกได้เด้อ <laughs> คอมเมนต์มาถามได้เนาะอันนี้ก็สิคร่าวๆละ ประมาณนั้นเนาะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เห็นบ่ มันดูดแสงพระอาทิตย์แล้วเฮาก็มีไฟฟ้าเฮาบ่ต้องใช้ไฟหลวงเฮาบ่ต้องใช้ไฟฟ้า <coughs> เพราะว่าไฟฟ้ามันแพงเนาะเฮาก็ใช้อันนี้ล่ะนี่อันตั้งชุดนี้ขึ้นมาเลยนะตั้งชุดนี้ขึ้นมามันก็สิปั้นน้ำให้เฮา เนาะอันไฟฟ้าฟรีค่ะไฟฟ้าจากแสงพระอาทิตย์ถูกละพูละมงกงอยู่เนาะมื้อนี้มีแดดน้อยนึงแต่เช้าเนาะ มื้อนี้ยังเช้าอยู่เด้อประมาณ8 โมง8 โมงเช้าเนาะออกมาไทยนี่เนาะวันอาทิตย์ปลาก็ยวบยวบย่างไปทางไหนมันก็ย่างน้ำมันหิวล่ะพี่น้องคะฝุ่นทั้งอันหัวอาหารปลา อันนั้นมันหน้าที่พ่อเพิ่น มาเอาปลาเอาหัวอาหารให้มื้อนี้คือบ่ทันเห็นมาเแค่เพิ่นมาแต่เช้าเลย ธุระ ขุดออกจากหม่องนี้เพราะว่าเฮาขันเฮายก นี่ระเบียงออกไปหันเนาะ มันก็ที่หม่องนี้มันก็ที่บรรยากาศดีงามเนาะเพราะว่ายามมื้อเช้าแดดพระอาทิตย์มันขึ้นทางนี้เนาะแต่ว่าขันเฮา ยกทั้งพุ่นแสงพระอาทิตย์ก็สิส่องยามมื้อเช้าเนาะ แต่ทางพุ่นมันทางเข้าค่ะ ก็สิหันหลังให้ทางเข้าก็บ่ดีเฮาก็ต้องหันหน้าไปทางเข้าเนาะสิได้เห็นผู้ใดมาเนาะ ว่าน้ำบ่ตามนั่นล่ะ เอ้ยผู้ใดเอาห่วงเขามาปลูกเนาะนี่เนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ เขา ผู้ใดบ่เคยเห็นต้นเขาค่ะนี่ต้นเขาค่ะโอ้ผู้ลางคนบ่เคยเห็นเลยนี่ต้นเขาค่ะห่วงเขานี่เป็นเม็ดแล้วพี่น้องค่ะเฮ้อเอา ผู้ใดเอามาปลูกไว้นี่นอนี่นอ ผู้น่ะปลามันแล่นน้ำพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ทางนี้ก็จะเป็นปลูกแนวแบบให้มันพอได้ยึดดินไม้ไว้เนาะ อันนี้คือต้นมันหานาทีเด้อค่ะมันเผาเนาะเอาไปเผากินค่ะพี่น้องนี่ต้นมันหานาทีเด้อพี่น้องมัน5 นาทีแล้วก็ผลไม้เขาก็จะปลูกแซมไว้นี่แหละค่ะให้ยึดพื้นที่คันว่าอันต้นอันนี้ก็จักสิรอดบ่รอดเนาะเพราะว่าดินมันถมลงไปมันต้นสูงได้นะอันต้น ต้นลำไยเนาะต้นลำไย นี่หัวก็ติดตั้ง มือใดฝนบ่ตกก็ต้องเปิดสปริงเกอร์ให้น้ำเนาะให้น้ำ เผาคล้องก็อยู่ข้างล่างพุ่นละพุ่นพี่น้องคะ หน่อไม้ก็เอ้ยหน่อไม้กิมชุ่งก็ อันนี่สองกอกอหนึ่งตายแหละครับเพราะว่าเขาตัดออกเบิดเนาะมันต้องเลี้ยไว้แต่ว่า มันงำมัน ไงขึ้นมันงำลำไยฟังทางหุ่นเขาสงสัยเขาเลยตัดออกมั้งกระชายกระยามันถอดเนาะเพราะว่า หลายๆค่อยแต่งออกอยู่เรื่อยเนาะ เพราะว่า ต้นมัน ต้องมีเหลือไว้2-3 ต้นถึง4 ต้นเนาะแล้วมันค่อยติแตก หน่อไม้มาให้กินเนาะนั่นมันแตกหน่อยาวแล้ว อันนั้นก็ยาวเกิน อันนี้แม่นต้นบักกูดบ่นี่ ต้นบักกูดหรือต้นบักสมโอหรือต้น นี่หยัง จำบ่ได้ละ เอาอย่า ประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะก็มีบักม่วงบักม่วงก็จะมีหลากหลายสายพันธุ์เนาะปลูกอย่างละต้นสองต้นค่ะอันนี้ ต้น มะยมคิด มะยมคิดมาปังอหย่างก็จำบ่ได้หรอกครับพี่น้องค่ะนี่เนาะซื้อมาถึงไว้แล้วก็ บอกพ่อเพิ่น ปลูกเนาะ ให้ลูกน้องปลูก คันว่าต้น เดี๋ยวเบิ่งต้นมันรอดบ่รอดเนี่ยพี่น้องคะนี่อันนี้ เอ้า อันนี้ต้นทุเรียนค่ะพี่น้อง ต้นทุเรียนเด้อ ต้นทุเรียน ที่มีตายอยู่หนึ่งต้นเพราะว่ามันโดนปุ๋ยขี้งัวมันบ่ถูกกันกับปุ๋ยขี้งัว นี่ก็ทุเรียน ทุเรียนเด้อพี่น้อง เห็นบ่ต้นทุเรียน นี่มองนี่แล้วมั่งต้นที่มันตาย นี่ปลูกกันปลูก ดอกไม้ ปลูกดอกไม้ไว้แทนค่ะปลูก ดอกลาตีมันสีหอมย่ามขึ้นเนาะ ดอกลาตี จากต้นทุเรียนตายเอาดอกลาตีมาลงแทนพี่น้อง <laughs> อันนี้ล่ะมันคืออะไรยัง โอ้อันนี้ก็ทุเรียนพี่น้อง ทุเรียน นี่อันนี้ก็ต้นดอกไม้ ดอกไม้นี่ก็หอมนี่มันเขาเอิ้น ดอก หอมค่ะ เอ้เดี๋ยวมักดอกไม้ นั่นก็ ต้นนึง อ๋อพาพี่น้องชม อันนี้ต้นหมากม่วงคือต้นยัง จำบ่ได้แล้ว แล้วก็ปลูกแซมนั่นต้นมังคุดเนาะอันต้นมังคุดจักสิรอดบ่รอด ต้นมังคุดซื้อมาจากต้น 3-4 ต้นบ่นี่เลี้ยงไปนี่แหละเนี่ยแต่เพิ่นเอาดอกไม้ ปลูกเพราะว่าดอกอันนี้ มันติดเร็วเนาะปลูกมันให้มันมีโฮมอยู่ก่อนเนาะ เพราะว่าสั่น ฮ้อนหลายมันตายเบิดค่ะเนาะ ก็ค่อยๆปลูกไปประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องรอ คนขับแมคโครมาตัดให้นี่มันเร็วเนาะ แล้วก็ ต้องหาช่างมาเพิ่นจังได้อันเสาเนาะเอาละคลิปนี้ก็เสียไว้ซ้ำนี้แหละพี่น้องคะ ขอบคุณ FC ทั่วโลกฝากกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบาย